ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ เรามาดูกันว่าหลังจากที่คุณลูกค้าได้ซื้อเครื่องจากทางร้านเราไป หก เดือนนะครับ หก เดือนแรกนะครับ ตัวเครื่องเขาจะมีการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะสำหรับวันนี้นะครับก็ผมกับน้องเต้ยนะครับก็ได้ไปดูเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ นะครับแถวเจริญกรุงก็ปรากฏว่านะครับตัวเครื่องนะครับโดยรวมแล้วใช้งานได้ปกตินะครับแล้วนะครับทางร้านก็ถือว่าใช้เครื่องแบบโอเคเลย ไม่ได้ใช้งานเครื่องแบบผิดประเภท หรือเกินสเปคเขาทีนี้นะครับที่สังเกตได้นะเคสนี้ครับเขามีคราบตะกันค่อนข้างจะเยอะ ตอนแรกผมก็แปลกใจทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ ก็ได้ถามพี่เขาที่อยู่หน้างานเลยนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าเขาแทบจะไม่ไม่ได้ล้างตะกันเลย ทีนี้พอเขาไม่ได้ล้างตะกัน หก เดือนนะครับที่เขาใช้เครื่องไปครับมันจะทำให้คราบตะกันสะสมได้ สังเกตลองสังเกตดูในคลิปนะครับ จะเป็นคราบสีขาวคล้ายๆหินปูนเกาะอยู่ แนะนำนะครับ แนะนำคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ซื้อสินค้าทางร้านนะครับ ที่เป็นเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ เขาจะมีคราบตะกันเหล่านี้นะครับ คอยสะสมอยู่ ซึ่งระยะยาวถ้าปล่อยให้มันสะสมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย ก็อาจจะรบกวนให้คุณลูกค้าหมั่นทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานนะครับ ในรูปเป็นยังไงบ้างครับน้องเต้ย
ตะกันเยอะมากครับ แต่ไอ้ที่เราเห็นเป็นฟองฟอดๆอย่างเงี้ยคือตะกันที่ถูกละลายแล้วโดย
ถูกละลายแล้ว
น้ำยาล้างตะกัน ใช่ ก็จะเหลือประมาณ
น้ำยาล้างตะกันเขามีหน้าที่อะไร
เข้าไปกลัด หรือละลายพวกคราบหินปูนครับ ให้หลุดล่อนออกมา
ครับ
ใช่
ก็คือว่าตัวน้ำยาล้างตะกันหรือผงทำความสะอาดของทางร้านเราอะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นกรดซิตริกนะครับ หรือว่าข้าวนะครับ แน่นอนแหละครับ ค่าของเขามีความเป็นกรดสูง เราก็จะนำตัวกรดซิตริกตัวนี้นะครับ มาทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะขจัดคราบหินปูนนะครับ หรือเรียกง่ายๆคือคราบตะกันนี่แหละนะ
ใช่ครับ
โอเค เคสนี้ถือว่ายากไหม น้องเต้ย
เคสนี้ยากไหม ไม่ยาก เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่ไปถึงหน้างานแล้วพร้อมครบทุกอย่าง
อ่า เอาเป็นว่าเรามีอุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการรับมือแต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์อ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ยาก
อันนี้ยากแน่นอนใช่
ถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่าลมร้อนแบบแรงดัน ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เฉพาะทางเลยนะ ที่เราซื้อมา แล้วก็เป็นในส่วนของน้ำยาล้างคราบมัน น้ำยาล้างคราบตะกัน ตัวนี้เรามีครบนะครับ และอีกอย่างพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆครับ เราค่อนข้างจะครอบคลุม
ส่วนน้ำยาล้างคราบมันคือคราบมันที่ส่วนมากเนี่ยครับ ลูกค้าเขาจะใช้ใน ร้านอาหาร
อืม
อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเคสเนี้ยก็คือที่ร้านอาหารก็จำเป็นที่ต้องล้างคราบมันด้วย
ใช่
ใช่
ซึ่งแต่ละเครื่องอะครับ อ่า เขาจะมีความยากง่ายไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตได้ว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ซื้อ เครื่องจากทางเราไปนะครับ ถ้าทางร้านเขาเป็นร้านอาหารนะครับ หรือเอาไปตั้งไว้ใกล้ครัวนะครับ
ครับ
ตัวนี้แน่นอนเลยเขาจะมีคราบมันสะสมนะครับ เห็นไหมสังเกตดูเป็นคราบดำๆ ดำแบบพอเรามือไปแตะก็รู้เลยว่าเป็นคราบมันใช่ครับ
ติดมาเลยใช่ ก็คือสะสมนานหกเดือนเคสนี้
อืมแล้วขั้นตอนนี้น้องเต้ยกำลังทำอะไรอยู่เป่าอะไรอยู่
อันนี้เป่าคอยร้อนครับเพราะว่าคอยร้อนก็มีฝุ่นเข้าไปเกาะ
อืม
เพราะหกเดือนไม่ได้เป่าคอยร้อนเลย
อืม
ก็ส่งผลยังไงต่อเครื่องก็คือเครื่องจะผลิตน้ำแข็งได้ช้า
โอเคก็สำหรับเคสนี้พูดโดยรวมเลยแล้วกันนะครับก็ตั้งแต่เรามาดูหน้างานเลยเนาะก็เจอปัญหาตรงที่ว่านะครับคราบตะกันสะสมเยอะนะครับ แล้วก็พอเปิดเครื่องแกะเครื่องไปดูนะครับก็มีคราบฝุ่นนะครับก็เราก็ได้ทำความสะอาดไปเดี๋ยวเรามาดูรูปนะครับว่า before กับ after เนี่ยตัวตัวเครื่องเขาแตกต่างกันยังไงนะครับก็เคสนี้นะครับเราจะดูแลนะครับในรอบต่อไปอีกหกเดือนเนาะนะครับจบการดูแลการ Maintenance ครั้งที่หนึ่งนะครับสำหรับเคสโบนัสชาบูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเคสต่อไปกันนะครับเคสนี้เป็นเคสเราต้องไปดูแลตรงไซต์งานก่อสร้าง
ใช่
ใช่ซึ่งแน่นอนแหละครับไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเขาจะมีปัญหาตรงที่ว่าคราบฝุ่น นะครับซึ่งฝุ่นที่มันอยู่ในอากาศตรงนี้ครับมันเข้าไปติดอยู่ในตัวเครื่องนะครับแล้วคราบฝุ่นเยอะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าว่าเคสไซต์งานเนี่ยมีมีปัญหาหน้างานที่เราเจอยังไงบ้าง
เคสนี้ ฝุ่นเยอะมากทั้งพัดลมทั้งคอยร้อน และตะกันก็ค่อนข้างเยอะ
ก็วิธีแก้นะครับเราก็ได้ใช้ไดโวนะครับหรือว่าเครื่องเป่าแรงดันนะครับเป่าเข้าไปนะครับไล่ฝุ่นที่สะสมออกให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ได้มีการเช็ดทำความสะอาดนะครับ
เช็ดพัดลม
ใช่ครับแล้วก็จบตรงที่ว่า เราได้มีการล้างด้วยน้ำที่ผสมกับตัวผงล้างตะกันนะครับก็ได้ล้างตัวนั้นออกไปนะครับเคสนี้ถามว่าคราบคราบตะกันเยอะไหมครับ
เยอะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าเคสแรก
เคสนี้เราก็ได้เป่าฝุ่นเสร็จแล้วนะครับก็ได้มีการล้างถังเก็บน้ำแข็งอืม
ล้างตะกันล้างถังถามว่ายากไหม เคสนี้ไม่ยากแต่ใช้เวลา ฝุ่นค่อนข้างเยอะ
สำหรับเคสนี้เราก็ได้ทำการเป่าฝุ่นให้เขาแล้วนะครับฝุ่นหายเกลี้ยงนะครับแล้วก็ได้มีการเช็คคราบตะกันในระบบท่อต่างๆนะครับก็ได้ถอดออกมาล้างนะครับสำหรับเคสนี้นะครับก็จบกันไปได้ด้วยดีนะครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ซื้อเครื่องทำน้ำแข็งไปนะครับ การล้างเครื่องนะครับไม่ได้ยากเหมือนที่คิดแต่เคสนี้มันจะเป็นการล้างเครื่องครั้งครั้งใหญ่เลยล่ะนะครับที่คุณลูกค้าอาจจะอาจจะทำไม่ได้นะครับทางร้านก็ได้เข้าไปดูแลในจุดนี้ให้นะครับครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหมั่นทำความสะอาดตัวเครื่องน้ำแข็งอยู่เรื่อยๆนะครับตัวเครื่องจะได้ใช้งานได้ยาวๆนะครับก็วิธีที่ผมแนะนำไปนะครับก็ให้คุณลูกค้านะครับทำความสะอาดเครื่องนะครับทุกๆหนึ่งเดือนนะครับโอเคครับ